คำสอนของหลวงปู่มั่น ท่านมักจะสอนถึงความสำคัญของการรู้เท่าทันจิตใจและการหลุดพ้นจากกิเลส ดังจะขอยกคำสอนเตือนสติ5ข้อ ดังนี้คำสอนข้อที่1การเจริญสติธรรมทั้งปวง อยู่ที่จิตของเราเอง อย่ามัวแสวงหาภายนอกตัวเรา จิตเป็นผู้รู้ธรรมแท้ๆอารมณ์ทั้งหลายเป็นสิ่งสมมุติ เมื่อปล่อยวางสมมุติได้ธรรมแท้ก็ปรากฏเองคำสอนข้อที่2การเห็นทุกข์เพื่อหลุดพ้น ทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง เมื่อปล่อยวางได้ ความทุกข์ก็ไม่มีคำสอนข้อที่3ความสำคัญของศีล สมาธิ ปัญญา ศีลเป็นพื้นฐาน สมาธิเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ปัญญาเป็นแสงสว่าง เมื่อปฏิบัติทั้งสามครบถ้วน ย่อมนำพาสู่ความพ้นทุกข์ได้ คำสอนข้อที่4ความเรียบง่ายของการปฏิบัติ ธรรมะไม่ได้ซับซ้อน อยู่ที่ความเรียบง่ายและความตรงไปตรงมา ผู้ใดมีจิตตั้งมั่น จิตนั้นจะพาไปสู่ธรรม คำสอนข้อที่ 5 การอยู่กับปัจจุบัน อดีตล่วงไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง จงตั้งจิตให้แน่วแน่ในปัจจุบัน แล้วความสงบจะเกิดขึ้น คำสอนเหล่านี้ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจ ธรรมชาติของจิตและเข้าถึงความหลุดพ้นได้ง่ายขึ้น